สวัสดีทุกคนวันนี้ไปอยู่กับ mentor สุดหล่อของใบเอง ต้องขอบคุณพี่ไม้มากๆเลยนะคะ ในระหว่างที่อยู่นี่ที่คอยแบบช่วยสอนทุกอย่างเลย
โอ้ยจริงๆแล้วเนี่ยน้องใบเฟิร์นเป็นคนที่เก่งมากๆจริงๆไมค์ก็เชียร์อยู่ตลอดเป็นแม่ทีมทุกคนเลยไงก็ฝากด้วย
ขอบคุณค่ะ เย้ วันนี้อยู่กับคนสวยค่ะ สวยเหมือนกัน โอ้ยขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราอยู่กับนี่เลย โอนโมสุดหล่อของเรา เต้นให้ดูสักหนึ่งค่ะโอ้อะเจ๊ะเจ๊ะ โอ้ยชอบมากขอบคุณนะคะ สวัสดีทุกคนวันนี้เราอยู่กับแมงมุมพีชค่ะจะบอก
สวัสดีค่ะ
น้องน่ารักมากๆทุกคน
ช่องแมงมุมพีชฝากกดติดตามด้วยนะคะ
ฝากติดตามน้องด้วยนะคะอยู่กับลักกี้ค่ะ น้องสวยมากหน้าใสมากตัวจริง
หน้าเหมือนกันไหมรู้สึกว่าหน้าเหมือนกันนะ
โอ้ยหน้าเหมือนอุ้ยเหมือนจริง มาเป็นแฝด
อุ้ยฝาแฝดไหมเนี่ยโอ้ยเหมือนกันมากดูสิ
สวยมากเอาฝากช่องหน่อยฝากช่องหน่อย
ฝากช่องด้วยนะคะ ชื่อช่องดาวคอมมูนิตี้ทีนะคะ
ฝากไปกดติดตามน้องด้วยนะ
ใช่กดติดตามเยอะๆนะคะ
สวัสดีทุกคนวันนี้อยู่กับสุดหล่อของเราค่ะมาแนะนำตัวหน่อย
สวัสดีครับชื่อนางตัวครับชื่อเล่นชื่อบาสครับผม สวัสดีครับ ชื่อเซียนครับ ชื่อเล่นชื่อเซียนนี่แหละ
GIG
SUPAKX แล้วก็ underscore
น้องน่ารักมาก ฝากช่องหน่อยไหม
เจอกันทุกคน
ขอบคุณค่ะพี่ ฝากกดติดตามน้องด้วยนะ น่ารักมาก เก็บตกงานแคมป์ฟีฟายไอดอลซีซั่น2 จะบอกว่าความสนุกยังไม่หมดนะคะ โปรดรอติดตามชมตอนต่อไป